อ่ามาเดี๋ยวต้องงัดสักหน่อยนะครับ กับเจ้า Pioneer DogTooth Light นะครับ ว่ามันเหนียวจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เคยงัดตัว พีอี
โอ้โห
สาม ไปแล้ว แต่ก็จะงัดอีกสักรอบ วันนี้เอาใจสายโหดขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ พี อี สี่ ก็เพิ่งได้มาเนาะอ่ะอันนี้พี
อ่าบี
อีสาม
สี่เพิ่งมา
ตัวมาตรฐาน เด้งดี
นี่ครับเด้งมาก
เด้งดีเหมือนเดิม งัดสิจ้ารออะไร ก็อย่างที่บอกนะคะที่เขาเรียกว่าคันสีทองนะคะ
นี่
เอาคันสีทอง คันแคสสีทองก็ตัวนี้เลยค่ะนี่
นี่แหละครับ ไร้รอยต่อไร้รอยต่อ
เอ้ย อ๋อเต็มผืนนะคะอ้าวมาลองดู พี อี สี่ กันหน่อย พี อี สี่ ยังไม่เคยงัดเลย
กว่าจะตามมาได้นะ ความจริงตัวนี้ออเดอร์ตั้งแต่ต้นปีนะครับ พี สี่ แต่มันไม่มีของเข้ามานะครับ ก็มาได้ต้นปีเหมือนเดิมครับ แต่ต้นปีหน้าต้นปีที่จะถึง
โอ้ ก็ยังคันน้ำหนักเบาเหมือนเดิมนะ
อ่า
เห็นมันอย่างเงี้ย คันเขาความเท่าเนี้ย น้ำหนักคันน่ะ ถือว่าเบานะคะ ถ้าเอาเนี้ยว่าถ้าหนูบอกว่าเบาอ่ะลูกค้าจับแล้วก็ต้องเบากันทุกคนแหละ ไม่เคยมีใครจับแล้วบอกว่าเอ้ยแม่ค้าพูดไม่ตรงเลย
ใช่
อันนี้เอาแบบ sense ของนี่เลยนะ sense บ้านๆกันเลยนะคะ ไม่เคยชั่งเหมือนกันว่าคันมันน้ำหนักเท่าไหร่ แต่จับแล้วเบาแค่นั้นแหละค่ะ
อ่าไม่ต้องไปคิดมากครับ
โอ้โห
บางคนโอ้โหต้องกี่กรัมพี่มันไม่จำเป็นเลยครับ
สะใจ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าอ้าวหนูก็ตกปลาเหมือนกันใช่ไหมถ้าหนูจับแล้วหนูคิดว่าเอ้ยมันเบา
อ่า
ก็นั่นแหละ เบาแล้วจริงๆ ถ้าจับแล้วไม่เบาก็มาบอกว่าเอ้ยพี่มันไม่เบาเทียบกับอะไรคะเทียบกับคันละสองหมื่นเออ
เอออันนั้นต้องยอม
<laughs> อันนั้นก็ต้องยอมแต่ถ้าเทียบกับคันหลักแบบสองสามพันหนูว่าตัวเนี้ยถือว่าโคตรเบา น้ำหนักนะ ราคาก็ยังเบาอยู่นี่ไม่ถึงสามพันเลย
อืม โอ้โหราคาถ้าคันเทียบกับคันตีป๊อปยี่ห้ออื่นผมว่ามันถือว่าถูกเลยแหละครับถือว่าถูกเลยแหละ
เมื่อก่อนหนูเคยได้มาคันนึงเนี่ยเอาแค่ต้นทุนอย่างเดียวก็ล่อไปสี่พันเก้าแล้วอ่ะ แต่ตัวนี้ที่เขาเปิดอยู่ที่ยังราคาเดิมไหมเนี่ย
อ่าสองห้าเก้ากับสองหกเก้าไปให้ไป
นะ ให้ราคาเดิมอีกแล้วอ่ะ
ความจริงมันจะต้องขึ้นหมดทุกอย่างแหละแต่ตอนนี้ก็อยากจะให้เหมือนเอาไปใช้ช่วงปีใหม่นะครับ
มันต้องขึ้นแหละเออ
จะได้มีใช้กัน
อ่า
ใครที่จองเรือไว้ในการรีบ
ที่ รีบๆนะคะ เพราะว่าไม่ไม่น่าจะอยู่นานหรอกอ่ะ พี สามกับ พี สี่ ต่างกันตรง receive นิดนึงอ่ะมาดู receive ใช่
ๆนิดเดียว นี่ครับ
แต่เรื่อง blank เนี่ย เรื่องความเด้งเนี่ย หนูว่ามันต่างกันนิดหน่อยเองนะ จากที่งัด แต่เพื่อความแบบบางคนเขามีรอกเบอร์ห้าพันอ่า จะมาใส่กับ พี สาม มันก็อาจจะดูแบบ
ดูรอกใหญ่ไปนิดนึง
อ่า ก็แนะนำให้ใส่ พี สี่ แค่นั้นแหละค่ะ ต่างกันแค่ร้อยเดียว นอกนั้นหนูว่าไม่ต่างเลย
เออ
เอาจาก sense ที่หนูจับเมื่อกี้นะ ไม่ต่างกัน ต่างกันแค่แบบความรู้สึกกับเรื่องด้าม เอาแบบมันไม่ได้อ่อนย้วย อ่า บางคนจะเข้าใจผิดว่า พี อี หนึ่งสาม มันโอ้มันต้องอ่อนแบบเหมือนคัน jigging ไม่ได้นะ อันนี้มันเป็นคัน cast
อ่านี่มันคันแคสนะ
อ่าคัน cast ก็คือปลายเขาจะต้องแบบมี power หน่อยอะพี่ คือหวดได้ หวดใช่ไหมปลายเขาจะต้องได้แต่มันจะต้องเด้งด้วย
อ่าเพื่อที่จะสปริงเหยื่อเราไปให้ไกลครับ
นี่ ใช่ ถ้าปลาย้วยเลยเนี่ย มันจะตีเหยื่อไม่ค่อยออกนะคะ ตีแล้วมันจะแควบอ่ะ มันแควบอ่ะนะ อันนี้ พี สี่ นะ นี่ขนาดจับเคาะก็รู้เหมือนกันนะเนี่ย อ่านี้ อันนั้น พี สาม อันนี้ พี สี่ ก็จะนิดนึง เห็นนะ
อ่าก็แข็งขึ้นแข็งขึ้น step หนึ่ง
นี่นิดนึง step หนึ่ง แต่ก็ไม่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักคันไม่ต่างกันมากนะครับแทบว่าไม่ต่างกันเลยดีกว่า
อืม เบาเหมือนกันงัดคู่เลยแล้วกัน
นะครับ อ่ามามา
ไปเราจะปิดคลิปกันแล้วค่ะ เพราะว่า รถมารอจอดรอกันสี่คันแล้ว
อ่าโอเค
ลูกค้ารอนาน โอ
อ้ย่างโหดอย่างโหด
ย จัดโหดตัวนี้ชื่อ Pioneer DogTooth Light นะคะ หรือที่หลาย ๆ คนชอบทักมาสั่งหนูว่าเอาคัน cast สีทองนะ
อ่า
จัดด่วนนะคะ สั่งมาเลยนะคะ พี สาม พี สี่ ก็แจ้งมานะคะ ผลิตแต่คัน spinning นะจ๊ะ
อ๋อเขา cast เขาไม่ทำคัน bait นะครับไม่ต้องถามนะโอ้ยพี่ไม่มีคันคัน bait ไหมผมเลย
ไม่มีหรอก เพราะมันก็หารอกไปใส่ bait ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
รอก bait cast ก็ไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมี spinning มันง่ายดีนะคะ ตีไกล ชอบซีรีส์สีทองเขามากเลย มันเป็นทองสุกแบบดูดี อ่า
อ่า
ฝากไว้คลิปนึงด้วยนะคะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆกันได้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ทักเข้ามาที่กล่องข้อความเลย ทักเสร็จช่วยกรุณาแคปรูปสินค้าที่จะสั่งด้วยนะคะ เรามีสินค้าทั้งหมด ตอนนี้น่าจะเกือบ หนึ่งพัน คลิปแล้วนะคะ
อ่าไม่งั้นก็ช่วยพิมพ์ชื่อมาก็ยังดีครับนะ
นี่หนูพูดย้ำมากเลยนะ คัน Pioneer DogTooth Light คันสีทองนะคะ เอา พี สามหรือ
อ่า
พี อี สี่ แจ้งมาได้เลย
เรียบให้เรียบร้อย
นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ